เอาละครับทุกคนครับ ตอนนี้เราก็อยู่หน้าเว็บสุ่มเพชร Free Fire ที่ดีที่สุดตอนนี้เลยนะครับ เข้ามาหน้าเว็บเสร็จเรียบร้อยครับ ไปที่ด้านบนขวานะ แล้วกดล็อกอินผ่าน Facebook ได้เลย หลังจากนั้นให้ทุกคนกดมาที่หัวข้อเติมเงินครับ แล้วกดไปที่แจ้งโอน to wallet เลยนะครับ หลังจากเข้ามาหน้านี้ครับ ทุกคนจะเห็นเบอร์ wallet ที่ขึ้นโชว์อยู่ตรงนี้นะ ให้ทำการโอนเงิน wallet เข้าไปได้เลย หลังจากนั้นจะได้เลขอ้างอิง ให้นำเลขอ้างอิงมากรอกลงในช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้เลยนะครับ เรียบร้อยครับผมเติมเงินง่ายดายจริงๆ โอเคครับหลังจากทุกคนเติมเงินเสร็จเรียบร้อยให้ทุกคนกดเข้ามาที่สุ่มของรางวัลตรงกลางนี้เลยนะครับผมนี่ครับผมพอเราเข้ามาหน้าสุ่มของรางวัลเราจะเห็นเกมทั้งสามเกมอยู่ตรงนี้ครับนี่มีเกมใหม่มาด้วยทุกคนว้าวมีท่าปักธงด้วยทุกคนเข้าไปดูกันหน่อยดีกว่าโอ้โหสุ่มสิบเครดิตลุ้นรับท่าปักธงเกินไปหรือเปล่ามีชุดไซตามะด้วยทุกคนเกินไปหรือเปล่าครับเนี่ยเกมนี้แต่วันนี้นะครับเราไม่ได้มาสุ่มเกมนี้ครับเราจะไปที่วงล้อสุ่มเพชรครับวันนี้พี่หิวเพชรครับทุกคนครับสุ่มสิบห้าเครดิตเดี๋ยวเรามาดูกันเลยเอาแล้วครับวงล้อหมุนไปครั้งที่หนึ่งแล้วหมุนไปหมุนไปตรงนี้ยังไง สามพัน สามพัน เพชรออกเลย สามพัน เพชรออกเลยทุกคนเกินไปไปต่อไปต่อเลยรัวๆรัวๆหมุนมาหมุนมาแล้วเฮ้ยพันเพชรเฮ้ยรวยเลยนะรวยเลยแบบนี้รวยเลยเอาแล้วแล้วไปต่ออย่าหยุดอย่าหยุดจังหวะนี้เว็บใหม่มาแรงครับมันโอ้โหมาอีก สามพัน เพชรทุกคนเว็บใหม่รางวัลมันแตกดีเวอร์บอกเลยนะถ้าใครยังไม่ได้เล่นนะครับผมพลาดเลยนะครับรีบมาใช้บริการกันนะครับผมเว็บสุ่มเพชรเมกาเกมนะครับฝากไว้ด้วยนะครับน้องๆทุกคนใครชอบสุ่มนะครับลองมาใช้บริการกันดูครับลิงก์อยู่ใต้ description แล้วครับไปเล่นกันเลย
โอเคครับทุกคนก็อยู่กับรหัสสินค้า ศูนย์หนึ่งเจ็ด ในราคา สี่ร้อย บาทถ้วนนั่นเองครับนะหน้าโปรไฟล์ก็มาด้วยเลเวล สี่สิบเก้า ครับไลท์สองร้อยเจ็ดสิบสอง ครับและสิทธิ์ขั้นสูงก็ตามนี้เลยอย่างน้อยก็มีหัว อาร์ ยู โอ เค ครับทุกคนครับสิทธิ์ขั้นสูงนี้เท่ๆเลยครับมาดูตัวละครกันบ้างครับนะตัวละครของเรามีเคลลี่คาเปล่าสตีฟอโลกอะไรต่างๆครับนี่เลยนี่ครับนะต่อไปมาดูแฟชั่นกันบ้าง นี่ครับหัวของเราแฟชั่นหัวตัวละครของเราก็เป็นหัวดีเจอะไรต่างๆครับหัวฮิปฮอปหัวหัว จี เอ็ม ก็มีนะครับทุกคนแล้วก็หัวแบบ แบบนี้เลยหัวขาวนะครับแล้วก็แบบว่าแฟชั่นของนี่เลยนะครับทุกคนครับแฟชั่นเรียกว่าแฟชั่นโน่นเนาะเออสิขั้นสูงครับนะนี่เลยครับชุดเสื้อผ้าของเราไม่เป็นนี่เลยนะครับนะชุดพี่จงพี่แจ๊ดอะไรต่างๆครับนะแล้วเสื้อกล้ามหาไฮลงไฮไลท์อะไรต่างๆมีแน่นอนครับทุกคนชุดว่าชุดซานตาคลอสชุดแบบนี้ก็ยังมีครับทุกคนครับนะบอกเลยว่าชุดส้มชุดอะไรต่างๆมีครบแน่นอนครับมาดูแฟชั่นกางเกงกันบ้างครับนี่เลยครับกางเกงของเราจะเป็นกางเกงอันนี้กางเกงอันนี้นะครับนะก็มีเหมือนกันดูดิเตรียมเซตเลยนะครับเซตหัวขาวของแบบว่า COLONEL เนาะเออนะครับเป็นยูทูบเบอร์ที่แบบอือหือนะครับนะเออต่อไปมาดูบัตรอื่นๆกันบ้างครับได้เลยครับนะคริสตัลยี่สิบหกลูกแก้วอีกหนึ่งครับทุกคนเขามีพิมพ์เขียวอะไรต่างๆนะครับมาดูแฟชั่นตัวละครของผู้หญิงกันบ้างครับนะตัวละครของผู้หญิงเนี่ยตัดภาพมาที่เคลลี่เลยนี่ครับนะเป็นหัวของ อาร์ ยู โอ เค นี่ครับนะแว่นตาของเราก็ตามนี้เลยนี่ครับสิทธิ์ขั้นสูงขั้นนี้บอกเลยว่าทรงผมโคตรสวยงามมากครับทุกคนครับสี่ร้อยบาทเนี่ยครับทุกคนเออสำหรับใครที่อยากเอาไปสานต่อก็ได้เหมือนกันครับสี่ร้อยบาทนะครับนี่เลยนี่ครับนะรองเท้ารองทงรองเท้าอะไรต่างๆครับ นี่เลยไปมาดูแบบคู่หูตัวละครกันบ้างนะครับคู่หูก็จะมีลิงนกฟินิกซ์อะไรต่างๆครับก็ตามนี้เลยนี่คิดว่าต่อไปดูคอลเลกชันครับท่าทางหมัดจริงจังของเราท่าเศร้าท่าให้ดอกไม้ท่าโปรยเงินอะไรต่างๆครับนะเป๋าสะพายของเรานี่เลยครับกระเป๋าเครื่องพักไข่พกพานะครับแล้วก็กล่องศพยานพาหนะแอร์บอร์ดสุดเท่สุดแรงของเราแล้วก็ร่มชูชีพนี่เองนี่ครับแล้วก็ภาพพื้นหลังของเราโอ้โหเยอะมากครับภาพพื้นหลังนี่ครับนะแล้วก็นี่เลยครับนะแบบว่ารูปของเราแล้วก็ตานี่เองครับนะต่อไปมาดูอาวุธกันบ้างครับบอกเลยว่า สี่ร้อย บาทเนี่ยทุกคนนะมี เอ็ม โฟร์ ครับทุกคนครับแล้วก็ เอ็ม สิบสี่ แล้วก็สกานะครับสกาเลเวลหนึ่งครับสกาเมกะโลดอนนะครับบอกเลยว่าสุ่มสกาเนี่ยหมดไปห้าร้อยบาทนะครับนะหมดไปห้าร้อยบาทกว่าจะได้สกามานะครับของผมเนี่ยหมดไปห้าร้อยบาทคือหมดตู้ครับทุกคนแล้วก็ เอ็ม หกสิบ นั่นเองครับตัว เอ็ม จี กันบ้างครับมี ยู เอ็ม พี เอ็ม พี ไฟว์ วี เอส พี เก้าสิบ นะครับ shotgun ของเรานะครับ sniper ของเรา pistol นะครับมาลีของเรานี่เลยกระทะตัวนี้นะครับมีดหัวตัดอีกสองครับไม้เบสบอลอีกหนึ่งนะครับนะปิดของเราระเบิดก็จะตามนี้ครับระเบิดอีกสองครับนะแล้วก็ไอซ์วอลอีกสามครับนี่เลยครับนะราคาสี่ร้อยบาทถ้าใครสนใจรีบทักมาเลยแล้วกันโอเคครับผมก็อยู่กับรหัสสินค้าศูนย์หนึ่งแปดครับในราคาแปดร้อยบาทนี่ครับศูนย์หนึ่งแปด แปดร้อยบาทครับหน้าโปรไฟล์ก็ตามนี้เลยครับมาด้วยชุดแบบชาวชมพูโลกครับทุกคนครับนี่เลยครับนะแล้วก็คาตานะชมพูหัวขาวครับบอกเลยว่าชุดนี้เท่ครับหน้าโปรไฟล์ชุดนี้ผมเข้ามาทีแรกผมคิดว่าเฮ้ย มันเท่ขนาดนี้เหรอชุดแบบนี้คือมีแต่คนแต่งตัวเท่ๆนะครับมาด้วยเลเวลห้าสิบเอ็ดครับทุกคนครับสิทธิ์ขั้นสูงก็ตามนี้เลยนะครับผมคิดว่าเฮ้ยทำไมแต่งตัวเท่จังครับนะชุดนี้ถือว่าเท่นะครับนะมาดูแฟชั่นตัวละครกันบ้างครับนี่เลยครับหัวคงหัวขาวอะไรต่างๆครับนะหัวแบบนี่เลยเขาเขาเรียกว่าหัวอะไรนะหัวจิ้งจอกอะเนาะนะครับเห็นสอนรามโนวันชอบใส่นะครับนะนี่เลยครับนะแฟชั่นตัวละครของเรานี่ครับแล้วมันเป็นหัวกระต่ายอะไรต่างๆครับทุกคนมันตลกเลยอ่ะทุกคนดูดิหัวมันเล็กๆเองอ่ะเออนี่ครับบอกเลยว่าแปดร้อยบาทนะครับรีบมาปิดกันเลยนะครับทุกคนนี่เลยนี่ครับไม่ว่าจะเป็นชุดแบบนี่ครับถอดเสื้อนะครับจารชมมดโลกสีแดงผมเป็นคนอะไรชอบอะไรที่เป็นสีแดงครับทุกคนนะผมเห็นอะไรสีแดงคือ คือมันแบบว่าดูดีอะครับทุกคนผมก็เลยคิดว่าเอ้ย เอ้ยมันมันเท่ดีนะครับนี่ครับกางเกงของเขาใช่ปะนี่ครับกางเกงของเขาก็เท่ครับชุดนี้เท่เลยนะครับนะทุกคนนะบอกเลยนะครับใส่มากับรองเท้าแบบว่านี่เลยเนี่ยรองเท้าอะไรวะเทควันโดนะครับนี่เราคิดสั้นสิบสองหรือเก้าสิบสามนะครับนะทุกคนครับเราดูตัวละครผู้หญิงกันบ้างครับนะแล้วของเราก็จะมีเคลลี่อโลคายโตะอะไรต่างๆครับตามนี้เลยนะครับนะมาดูเคลลี่กันบ้างครับนี่เลยนะครับนะสีสูงของเราไม่ว่าจะเป็นหัวอะไรต่างๆครับนี่เลยนะทุกคนนะโอ้ยคนถือว่าชุดผู้ชายเท่นะชุดเมื่อกี้อ่ะคนบอกว่าใครๆชอบเซตแบบนั้นนะทุกคนแล้วหัวขาวผ้าปิดปากอะไรต่างๆครับทุกคนผมบอกเลยว่าเล่นได้ยาวๆครับนะโอ้โหกางเกงปีกนกก็มีครับทุกคนของผู้หญิงนะ โอ้โหนี่ครับนี่ครับแฟชั่นรองเท้าของเราแล้วก็แฟชั่นชุดเซ็ตครับทุกคนมาดูคู่ตัวละครกันบ้างครับนั่นนี่เลยครับบิสตันของเราครับไม่ว่าจะเป็นฟินิกอะไรต่างๆครับมีครบเลยนี่ครับนะต่อไปมาดูแบบ คอลเลกชันท่าทางกันบ้างครับนี่เลยครับนี่เป็นไงนะครับท่ากระโดดขึ้นรถอะไรต่างๆแปดร้อยบาทของเราเออกระเป๋าสะพายครับกระเป๋ากระต่ายสุดแลมีอยู่แล้วครับสุดเท่สุดแลของเราไข่ของไซตามะนะครับยานพาหนะแอร์บอร์ดสุดเท่ร่มชูชีพของเราก็นี่เลยครับมาดูพื้นหลังกันบ้างโอ้พื้นหลังเนี่ยทุกคนนะพื้นหลังเนี่ยเป็นอะไรที่แบบว่า เยอะมากครับทุกคนไม่รู้ว่าเกมจะให้พื้นหลังมาอะไรเยอะอย่างนะทุกคนนะเออเราไปมาดูอาวุธกันบ้างครับนี่เลยนะครับอาวุธของเราครับนะ เอ็ม โฟร์ ของเราครับ เอ เค ลั่นสองด้วยนะครับสกานะครับกอซ่า เอส เค เอส แล้วก็ฟาร์มัสถาวรเออฟาร์มัสตัวนี้ตัวแรงสุด damage บวกสองฟาร์มัสถาวรผมสุ่มไปเนี่ยผมหมดไปประมาณ ห้าร้อยบาทแล้วนะครับแค่ฟาร์มัสเนี่ยแล้วก็ใจชนผมเป็นโลกครับทุกคนครับนะเรามาดู เอส เอ็ม จี กันบ้างครับ ยู เอ็ม พี เอ็ม พี ไฟว์ วี เอส ครับ เอ็ม พี สี่สิบ ครับ พี เก้าสิบ ครับดู shotgun ครับนี่เลยลูกซองแบบสกายไลน์ครับบอกเลยว่า damage บวกสองนะครับ SPAS ของเราแล้วก็ sniper pistol ของเรามาลีนี่ครับมาลีก็มีกระทะหนึ่งนะครับมีทอตัดสองไม้เบสบอลแล้วก็นี่เลยครับคาตานะสุดเท่สุดแลถือหน้าล็อบบี้ได้ด้วยครับทุกคนระเบิดอีกเจ็ดครับทุกคนครับแล้วก็ไอซ์วอลอีกหนึ่งครับไอวอลใหญ่เลยนะครับนะในราคาแปดร้อยบาทกับหนึ่งศูนย์แปดทุกคนก็ทักมาได้เลยแล้วกันนะโอเคครับผมก็อยู่กับรหัสสินค้าหนึ่งศูนย์เก้าในราคาหกร้อยบาทถ้วนนะครับนี่เลยครับหน้าโปรไฟล์ของเราก็มาตามด้วย เอ เค เวลสองครับทุกคนครับ เอ เค สกามังกรเนี่ยทุกคนสุ่มหมดก็ไปห้าร้อยบาทเลยครับนี่เลยครับนะมาด้วยเลเวลสี่สิบห้าครับไลท์หนึ่งร้อยห้าสิบหกครับนะสิทธิ์ขั้นสูงก็ตามนี้เลยครับทุกคนครับมาดูตัวละครกันบ้างนะฟิชั่นตัวละครของเราก็จะมีเคลลี่ฮายาโตะอะไรต่างๆครับบอกเลยว่าฮายาโตะเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยมีฮายาโตะเนี่ยคือมันเท่ครับนะนี่ครับแฟชั่นชุดของเราครับเซ็ตหมวกอะไรเนี่ยนี่ครับนะโอ้โหหมวกนักรบนักแข่งนะครับทุกคนครับแล้วก็ตามนี้เลยนะครับนะหอยากุซงยากุ อ่ะ <laughs> เดี๋ยวนะครับนะทุกคนนะเมื่อกี้เอี่ยมนะครับนะเมื่อกี้เลยนะครับนะทุกคนนะดีนะครับนะผ้าปิดปงปิดปากอะไรของเราครับนะเซตแบบนี้เลยนะครับเสื้อของเราเสื้อสุดเท่สุดแลเลยนะครับทุกคนดูดิเสื้ออะไรก็ไม่รู้อะครับทุกคนแต่ผมก็ไม่เคยเห็นเคยเจอนะครับนะบอกเลยว่าหกร้อยบาททุกคนสวยๆงามๆทุกคนรีบมาปิดเลยนะครับนะเป็นชุดของพี่ตูนครับอภิวรานะครับนะบอกเลยว่าใส่ไปอวดสาวสุดแอคโซนฟรีสไตล์บอกเลยว่าชิวๆครับบัตรของเราคิสตันยี่สิบนะครับแล้วก็นี่เลยนะครับลูกแก้วของเราต่อไปมาดูตัวละครของผู้หญิงกันบ้างนะตัวละครของผู้หญิงเนี่ยก็จะมีตัดภาพคีเคลลี่เลยนะครับนี่เลยนะครับนะเซตของฮิปฮอปนะโอ้ดูคนดูดิเขาเปิดนี้ได้แสดงว่า บอกเลยว่านะครับนะดวงดีมากๆครับทุกคนดูดินะครับนะนี่เลยนะครับแล้วก็แฟชั่นเสื้อของเราก็จะตามนี้เลยนะครับทุกคนแล้วก็กางเกงครับนี่เลยครับในราคาหกร้อยบาทนะครับทุกคนครับถ้าใครสนใจรีบมาได้เลยครับนะรีบมาได้เลยครับนะถ้าราคาลดแล้วยังไงนะครับนะก็รออัปเดตตรงที่ description นะครับทุกคนครับนะให้ดูราคาตรงที่ description นะครับว่ามันออกไม่ออกครับนะนี่เลยคู่หูของเราครับไม่ว่าจะเป็นนี่ครับชิบะหมาเพนดี้อะไรต่างๆแมวแมวนะครับดูคอลเลกชันท่าทางกันบ้างครับนี่เลยครับท่าหมุนดอกไม้ก็มีนะครับทุกคนครับแล้วก็เหมือนว่าดีเจปะตืบตืบตืบปังนะครับเห็นอายุเคเต้นท่านี้แล้วก็ยิงหัวนะคลิปล่าสุดนะครับนะอือหือ บอกเลยนะครับผมก็เป็น เอฟ ซี อ่ะแฟนตัวยงอ่ะแล้วก็ท่าแบบมือพื้นหลังซามูไรนะครับไม่นำกลับมาขายแน่นอนครับแล้วก็ตาของเรานั่นเองครับนะดู skin ปืนอาวุธกันบ้างครับ เอ เค ฟ้ามังกรนะครับนะนี่เลยครับ เอ็ม สี่ ครับทุกคนครับ เอ็ม สี่ มีตัวนี้ด้วยนะครับนะ เอ เค มังกรเลเวลสองอ่ะทุกคนดูดิเอออัพ เอ เค เนี่ยไม่ใช่น้อยๆนะครับทุกคนครับแล้วก็ฟาร์มัสครับทุกคน เอส วี ดี ครับทุกคนดูดินี่แค่หกร้อยบาท เอส วี ดี ได้ เอ็กซ์ เอ็ม แปด ด้วยทุกคนเออ เอ็ม แปด Evo ด้วยนะครับทุกคนดู เอส เอ็ม จี ครับนี่เลยนะครับนะ วี เอ็ม พี ไฟว์ ครับเอ็นะครับ เอ็ม พี สี่สิบ ครับนี่ไงของ Evo Damage บวกสองด้วยนะครับยิงแบบทีขี้กระจายเลยครับนะดู shotgun ของเราครับลูกซอง Skyline Splash ของเราครับ sniper ครับ pistol ของเรานะครับแล้วก็คาตานะสุดเท่สุดแรงถือหน้าล็อบบี้ได้ด้วยนะครับทุกคนครับแล้วก็นี่เลยครับไม้เบสบอลมีดหัวตัดแล้วก็กระทะอีกหนึ่งครับทุกคนครับระเบิดอีกสี่รูปแบบแล้วก็ไอซ์บอลหนึ่งนี่เองครับทุกคนครับในราคา ห้าหกร้อยบาทนะครับทุกคนครับในราคาหกร้อยบาทก็อย่าลืมทักมาแล้วกันนะโอเคเลยครับผมก็อยู่กับรหัสสินค้าศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์นะครับในราคาห้าร้อยบาทนี่เลยครับหน้าโปรไฟล์ของเรามาด้วยนี่เลยครับ เอ เค นี่ครับเลเวลสองด้วยนะครับใส่ไฮลงไฮไลท์เนี่ยทุกคนนะใส่ชุดนี้ไปเล่นได้เลยนะครับทุกคนครับเลเวลสี่สิบห้าครับทุกคนเออแล้วก็สิทธิ์ขั้นสูงก็ตามนี้เลยนะครับต่อไปมาดูแฟชั่นตัวละครกันบ้างครับตัวละครของเราเนี่ยนี่เลยครับมากับตัวละครทางเลคลี่อะไรต่างๆครับมีครบเซตพร้อมเล่นเลยนะครับมาดูแฟชั่นตัวละครกันบ้างครับไม่ว่าจะเป็นหัวแดงตาดำตาแดงสุดของพี่ตูนครับตาแดงก็มีนะครับทุกคนดูดิเออใส่ให้นะทุกคนพร้อมเล่นเลยนะครับนะใส่หมวกนี้ไปบอกเลยว่าแทนหมวก F ได้เลยนะครับนะสำหรับใครที่งบน้อยครับไม่ว่าจะเป็นหนวดอะไรต่างๆก็มีเหมือนกันเออทุกคนดูดินี่ครับมาดูแบบนี่เลยครับตาแดงเนาะ เออนี่ครับ เยี่ยมนะครับนะครับนะไม่ว่าจะเป็นถอดทรงถอดเสื้อนะครับทุกคนเสื้อชุดนักเรียนชุดนักลงนักเรียนนะครับนี่เลยนะครับนะต่อไปมาดูแฟชั่นรองเท้ากันบ้างนี่เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นสายไฮลงไฮไลท์ทุกคนพร้อมเล่นเลยนะครับนะมาดูแบบคิดสั้นอีกหนึ่งนะครับทุกคนเออต่อไปมาดูแฟชั่นตัวละครของผู้หญิงกันบ้างครับนะแค่ เอ เค ก็คุ้มแล้วล่ะทุกคน เอ เค ก็สุ่มก็อื้อหือนี่เลยนะครับนะแบบว่านี่เลยครับท่าทางของเราครับนะเป็นไงครับนะทุกคนดูดิแฟชั่นของผู้หญิงไม่ว่าจะเป็นหนวดเคียวหนวดขาวอะไรต่างๆครับใครที่มีงบห้าร้อยเนี่ยทุกคนครับรีบมาจัดเลยนะครับนะบอกเลยว่าห้าร้อยบาทคุณเติมคุณเติมได้ขนาดนี้ไหมฮะจริงๆนะครับนะชุดยากุซ่ายากุซงยากุซ่าครับนี่เลยครับรองเท้าใส่ไฮลงไฮไลท์ของเราแล้วก็นี่เลยนี่ครับนะต่อไปมาดูแฟชั่นคู่หูกันบ้างครับคู่หูตัวละครนะครับไม่หูดูดิมีแพนด้าด้วยนะครับนะไม่ใช่แพนด้าเนี่ยถ้ามันนาคน้อยนะครับทุกคนแล้วก็มาดูคอลเลกชันกันบ้างครับนี่เลยครับท่าทางของเรานะครับนะนี่เลยกระเป๋าสะพายสุดกระต่ายสุดเท่สุดแรงมีเหมือนกันครับกล่องดวงใจพาหนะนะครับแอร์บอร์ดสุดทิ้งนะครับทุกคนไซตามงไซตามะอะไรต่างๆภาพพื้นหลังแล้วก็รูปแล้วก็ตานั่นเองครับทุกคนครับมาดูคอลเลกชันกันบ้างครับโอ้โหดูไปแล้วนี่หว่านะครับดูอาวุธกันบ้างครับนี่เลยครับทุกคน เอ็ม โฟร์ นะครับ เอ เค เวลสองทุกคนดูดิ เอ็ม สิบสี่ นะครับทุกคนครับนะฟาร์มัสของเราแล้วก็ เอ็กซ์ เอ็ม แปด Evo ทุกคนดูดีเออระยะบวกหนึ่งบอกเลยว่ากระโดดยิงหัวเนี่ยเอออยู่โอเคกระโดดยิงหัวมึงแตกเออว่าไม่ใช่นะครับคนละเพลงละ นี่ครับทุกคนเนาะ เอ็ม พี สี่สิบ ครับแล้วก็ พี เก้าสิบ ครับทุกคนเนาะ shotgun ของเรานี่เลยนี่ครับนะ sniper นะครับ นี่ครับกระทะแตงโมก็มีอ่ะทุกคนดูดิในงบราคาห้าร้อยบาทมีกระทะแตงโมมีคาตาตนะถือหน้าล็อบบี้สุดเท่สุดแรงของเราเออดูดิ ice wall นะครับสองรูปแบบนะครับแล้วระเบิดอีกสองรูปแบบครับแล้วก็ archer ของเรานะแล้วก็จบไปที่เรียบร้อยครับรหัสหนึ่งหนึ่งศูนย์นะครับในราคาห้าร้อยบาททักมารีบทักมานะครับโอเคครับผมก็อยู่กับรหัสสินค้าหนึ่งหนึ่งหนึ่งนะครับในราคา หนึ่งพัน บาทถ้วนนั่นเองครับหนึ่งหนึ่งหนึ่งในราคา หนึ่งพัน บาทถ้วนครับมานี่เลยครับนะหน้าโปรไฟล์ของเรามาด้วยแบบว่าชุดแบบว่าถอดเสื้อนะครับชุดนอนของไซตามะแล้วก็ถือ เอ เค Arctic สีส้มครับหนวดขาวอะไรต่างๆครับมาด้วยเลเวลห้าสิบหกครับทุกคนครับสิทธิ์ขั้นสูงก็ตามนี้เลยนะครับทุกคนต่อไปมาดูตัวละครกันบ้างครับตัวละครของเราเนี่ยก็จะมีทั้งนะครับโคโน่เคลลี่สตีฟอะไรสตีฟฟี่นะครับอโลกอะไรต่างๆครบเซตเลยครับตัวละครหลักครบเซตนะครับซื้อไปเล่นได้เลยครับหัวของเราก็จะตามนี้ครับไม่ว่าจะเป็นนี่เลยครับไม่ว่าจะเป็นตาดงตาแดงหัวของไซตามงไซตามะอะไรต่างๆครับทุกคนดูดินี่ครับนะแล้วก็นี่เลยครับนะไม่ว่าจะเป็นแฟชั่นแว่นตาครับไม่ว่าจะเป็นหนวดขาวเลยครับชุดอะไรต่างๆครับตาดำตาแดงแว่นตาอะไรต่างๆอุ้ยทุกคนมีหมดนะทุกคนดูดิตาแดงของเราก็มีเหมือนกันครับต่อไปมาดูเสื้อผ้ากันบ้างครับสายไฮลงไฮไลท์เนี่ยคนบอกเลยว่านี่เลยนะครับชุดนอนของไซตามงไซตามะด้วยนะครับไซตามิไซตาปิหรือตะปุตะแปะตะเปาะนะครับนะนี่เลยครับแฟชั่นเสื้อของเราก็จะตามนี้ครับชุดบริกิงกองสันลังกองแกงมันนองมาแดงบับมันนองปองแปงด้วยก็มีเหมือนกันนะครับนะนี่คือแฟชั่นรองเท้าของเราดูดิทุกคนเออแบบว่าชุดใหม่ก็ยังมีนะครับนะชุดแบบว่าชุดออกมาใหม่เนาะชุดโกโลย่อบงใหม่ถือว่าสุดเท่สุดแรงนะครับถ้าใครยังไม่มีเงินเติมเนี่ยทุกคนก็นี่เลยครับนะดูดิเอาไปเปิดกล่องเอาเลยนะครับทุกคนนะใครที่ดวงดีๆซื้อไปเปิดกล่องมาว่าถาวรเอาไปลุ้นเลยครับซิตันสิบสามครับทุกคนครับแล้วก็ลูกแก้วอีกสามลูกครับทุกคนเออนี่ครับต่อไปมาดูแบบตัวละครของผู้หญิงกันบ้างครับตัวละครของผู้หญิงเนี่ยตัดภาพมาที่เคลลี่เลยนะครับนะนี่เลยครับหลายคนชอบใช้เคลลี่ครับนี่เลยหัวของเราครับไม่ว่าจะเป็นคาบูโกงโคบุกิคาบูปิอะไรต่างๆครับนี่เลยนี่ครับนะไปดูหัวเซต APELAPATO ครับทุกคนดูดูดิทุกคน หนึ่งพัน บาทได้ขนาดนี้เลยเหรอทุกคนไม่นำกลับมาขายหัวขาวอะไรต่างๆครับนี่เลยนี่ครับนะเป็นไงเออเออเออก็มาก็รีบมาปิดนะครับนะของคนที่พร้อมโอนนะครับทุกคนครับนะไม่ต้องมาจงไม่ต้องมาจองครับทุกคนครับนะจองไว้ก็แค่นั้นแหละครับนะถ้ามีคนมาซื้อไปคุณก็พลาดแค่นั้นแหละครับนะไม่ว่าจะเป็นรองเท้าใส่ไฮลงไฮไลท์ของเราแล้วก็นี่เลยครับทุกคนเออเราไปดูคอลเลกชันคู่หูกันบ้างครับคอลเลกชันของคู่หูนะครับนะนี่เลยครับนะไม่ว่าจะเป็นอ่าเขาเรียกว่านาคน้อยครับสาวฟรามอะไรต่างๆเนาะทุกคนไปดูคอลเลกชันกันบ้างครับถ้าเราถ้าถ่ายรูป จี เอ็ม ออกไปแล้วสมน้ำหน้าทุกคนที่ไม่ได้ซื้อนะครับนะทุกคนถ่ายรูปเท่ๆสุดเท่สุดแลอะแรงเกนอ่ะเนาะทุกคนเออแล้วก็นี่เลยครับแข่งไซตามะนะครับยานพาหนะของเราแอร์บอร์ดสุดเท่สุดแลแล้วก็ร่มชูชีพไซตามะวันพันช์แมนแล้วก็นี่เลยนี่ครับทุกคนอู้นี่ครับนะโอ้โหเล่นไม่ดิเล่นมาแต่ซีซั่นห้าครับทุกคนแสดงว่าโกซีซั่นห้า สี่ วี สี่ นี่ว่ะเออนี่ครับนึกว่าโกซีซั่นห้า สี่ วี สองนะครับนะนึกว่าแบบแรงทั่วไปนะครับนะต่อไปดูคลังอาวุธกันบ้างครับนี่เลยครับ เอ็ม โฟร์ ลั่นสองครับทุกคน เอ เค นะครับนะสกา อาร์กติกนะครับสกาอินเชโนไททันนะครับทุกคนครับแล้วก็ เอส เค เอส ครับทุกคนดูดิสุดเท่สุดแรของเราแล้วก็ เอ็ม สองสี่เก้า ครับ เอ็กซ์ เอ็ม แปด ลั่นสองมีเหมือนกันครับแล้วก็ เอ ยู จี ลั่นสองครับงัดหัวปลักปลักงัดหัวเลยบังมันดังปัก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 ใช่ไหมครับทุกคนครับปัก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 อ่ะนะนี่ครับ ยู เอ็ม พี ฟาร์มัสอะไรต่างๆครับนั่นเลยครับลูกซอง Dead Eye ครับสกอลเลยครับ Commander Skull แล้วก็สเปซครับทุกคนแล้วก็สไนเปอร์นี่เลยสีทองเหลืองอลามครับ Yellow Puma หลายคนว่าอยากได้ใช่ไหมเออรีบมาเลยครับในราคา หนึ่งพัน บาทนะครับมีหัวตัดอีกห้านะครับไม้บอลหนึ่งนะครับทุกคนโลฟิตระเบิดครับระเบิดอีกสี่ครับทุกคนไอวอลอีกสองรูปแบบนะครับนะก็ตามนี้เลยครับรหัสสินค้าหนึ่งหนึ่งหนึ่งในราคา หนึ่งพัน บาทถ้วนนั่นเองทักมาโอเคครับก็อยู่กับรหัสสินค้าหนึ่งหนึ่งสองในราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนั่นเองครับทุกคนครับนะนี่เลยครับมาหน้าโปรไฟล์ของเรามาด้วยเลเวลหกสิบเอ็ดครับทุกคนแล้วก็สิทธิ์ขั้นสูงก็ตามนี้เลยโอ้โหสิทธิ์ขั้นสูงอย่างเติร์ดมีหัวอายุโอเคด้วยนะครับนะนี่ครับหัวบาวบงบาวันนะครับคาตานะไฟของเราติดตามกันชมกันได้เลยครับตัวละครของเรานี่เลยนะครับนะไม่ว่าจะเป็นเคลลี่ฮายโตะอาโลกอะไรต่างๆครับครบเซตพร้อมเล่นเลยนะครับเราดูตัวละแฟชั่นการแต่งตัวกันบ้างนะครับนี่เลยนี่ครับนะทุกคนหัวมะลิกิ้งก้องหัวบาวันอะไรต่างๆก็ยังมีนะครับทุกคนครับนะนี่เลยครับเซตแบบว่าเซตสุนัขจิ้งจอกนะนี่ว่าเซตแบบแฟชั่นของ อา ยู โอ เค ที่หลายๆคนอยากได้นะครับนะแล้วก็เสื้อแฟกโฟของเราครับทุกคนดูดิเสื้อแดงแดงทุกซีซั่นเลยนะครับแล้วก็ชุดส้มอะไรต่างๆครับบอกเลยว่าซื้อไปนี่พร้อมได้เลยนะคะ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทเองอ่ะทุกคนดูดิอุ้ยกางเกงปีกนกก็มีทุกคนดูดิเออแล้วก็มาดูแบบว่ารองเท้ากันบ้างนะครับทุกคนนะราคานี้เป็นราคาที่ผู้ขายฝากขายนะครับทุกคนครับนะทุกราคานี่เลยครับเซ็ตเจ้าสิงเจ้าเซ็ตเจ้าหญิงครับมาแน่นอนครับทุกคนนะแล้วก็นะครับคิตตันอีกเก้าสิบสามแล้วก็นี่นะครับนาลูกแก้วอีกหกนะครับทุกคนต่อไปมาดูแฟชั่นตัวละครของผู้หญิงกันบ้างนะครับนี่นะครับมาดูเคลลี่กันเรานะครับนี่เป็นไงนะครับไม่ว่าจะเป็นหัวนางสีดงนางสีดาอะไรต่างๆหัวอายุคิงอายุโคอายุไคนะครับแล้วแล้วก็กล้ามดำนี่ไงนะครับทรงผมวันนี้กล้ามดำมาแน่นอนครับทุกคนครับนะเดี๋ยวเราไปลองดูกล้ามดำกล้ามแดงอะไรต่างๆครับนะนี่เลยนี่ครับนะบอกเลยหัวโยเคอะไรต่างๆมาแล้วนะครับนะต่อไปมาดูแฟชั่นเสื้อกันบ้างครับนี่เลยครับใส่กล้ามดำไปเท่ๆเท่ๆแบบว่านี่เลยครับทุกคนนะมันดูสวยเท่จริงๆครับทุกคนเออกล้ามดำของผู้หญิงอะนะหมายว่ามันมันดูแลมันดูแลอะมันดูสวยอะครับทุกคนนะไม่รู้แหละผมเห็นแล้วมันดูสวยกว่ากล้ามทองอีกนะครับแต่ผมชอบกล้ามดำไงแล้วก็กางเกงปีกนกใส่ไฮลงไฮไลท์ก็มีเหมือนกันครับรองเท้าของเรานี่เลยนี่ครับนะทุกคนนะคนเอาไป slow ดูแล้วครับทุกคนนะสำหรับใครที่อยากรู้ว่าอะไรต่างๆครับทักเจ้าของรหัสไปได้เลยเดี๋ยวให้เจ้าของรหัสมาคอมเมนต์นะครับทุกคนมาดูคู่หูกันบ้างครับนี่เลยนี่ครับไม่ว่าจะเป็นนกฟินิกซ์อะไรต่างๆมีแน่นอนครับทุกคนครับแพนดงแพนด้าแพนดี้แพนหมาแพนดี้หมีแพนด้านะครับนะท่าทางของเราก็นี่ครับท่าเศร้าท่าทรงท่าเศร้าอะไรต่างๆมีแน่นอนครับบอกเลยท่าทางในสีขั้นสูงครับเยอะแยะมากมายครับกับนี่คือกระเป๋าสะพายแล้วก็กล่องดวงใจ นี่ครับแล้วก็ยานพาหนะของเราแล้วก็ airboard สุดเท่สุดแรงมากับคอมแรมเพกสปรินเตอร์ล่มชูชีพนะครับนะเอาไว้โดดร่มนะครับนะโดดร่ม Free Fire โดด Free Fire ไม่ต้องไปไหนครับทุกคนป้องกันโควิดเนาะทุกคนนะโดดร่มอยู่บ้านครับนะก็รูปของเราก็ตามนี้เลยครับหน้าตานี่เลยนะครับต่อไปมาดูอาวุธกันบ้างครับในราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทมีอาวุธอะไรนะครับนะนี่เลยครับ เอ็ม โฟร์ ของเรานี่ครับนะ เอ เค ครับ เอ็ม สิบสี่ ครับสกากอซ่า เอส เค เอส สุดเท่สุดแรง เอ็ม สองสี่เก้า ฟาร์มัสนี่เลยอัตราการยิงบวกสองด้วยนะครับแล้วก็ เอ็กซ์ เอ็ม แปด กระโดดยิงหัวมึงแตก BROKEN เกมอตีเออไม่ใช่ครับแล้ว ยู เอ็ม พี ของเรานะครับ เอ็ม พี ไฟว์ นี่ครับนะ P เอ็ม พี สี่สิบ พี เก้าสิบ สุดเท่สุดแรงของเราแล้วก็ shotgun ครับนี่เลยนะครับ shotgun ตัวนี้แล้วก็สเปซโอ้โหนะครับ sniper นี่ครับนี่เลยครับ sniper สีทองก็มีนะครับนะสำหรับใครอยากได้นะครับนะบอกเลยสีแดงก็มีนะครับ pistol ของเราแล้วก็มาลีครับกระทะของนักแข่งใช่ไหมอดีนี้เป็นนักแข่งเก่านะครับแล้วก็ไม้เบสบอลอีกสามแล้วก็คาตานะอีกสองครับฟิตของเราแล้วเบิดมือสิบเอ็ดลูกเลยนะครับแล้วก็ ice wall อีกสามครับดูอาเธอร์ของเรา เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ครับแล้วก็แกรตติ้งของเรานี่ครับในราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาททักมาได้เลยโอเคครับผมก็อยู่กับรหัสสินค้าหนึ่งหนึ่งสามในราคา หนึ่งพันสามร้อย บาทนั่นเองครับนี่เลยครับหน้าโปรไฟล์ของเรามาด้วยเลเวลเจ็ดสิบครับทุกคนเออแล้วก็นี่เลยครับมาด้วย เอ เค เวลสองหัวขาวเสื้อแรงโกซีซั่นสี่รองเท้าปีกนกครับกางเกงรองเท้าปีกนกด้วยครับนะนี่เลยครับสิทธิ์ขั้นสูงก็ตามนี้เลยนะครับทุกคนครับในราคา หนึ่งพันสามร้อย บาทมาดูตัวละครกันเลยนะครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับนี่เลยครับเคลลี่ฮาจิโตะอโลกอะไรต่างๆครับนะตัวละครหลักพร้อมเล่นเลยมาดูแฟชั่นตัวละครกันบ้างครับไม่ว่าจะเป็นหัวฮิปฮอปหัวขาวแมสผ้าปิดปากอะไรต่างๆครับนะเซตแฟกโฟของเราก็ยังมีครับทุกคนตาดำตาแดงอ่ะเนาะแล้วก็นี่เลยครับทุกคนครับหัวของบาวันนะครับนะนี่เลยเป็นไงนะครับนะเก็บทรงนิดนึงครับใส่แมสเก็บทรงนิดนึงไม่ว่าจะเป็นหัวขาวหนวดขาวอะไรต่างๆมีแน่นอนครับทุกคนครับในราคา หนึ่งพันสามร้อย บาทนั่นเองครับทุกคนนี่เลยเป็นไงนะครับนะชุดเสื้อของเราก็จะมีชุดเสื้อแบบนี้เลยครับทุกคนดูดิเซรังโกเลเซนแล้วก็ level up ทุกคนเวลเจ็ดสิบ level up ทุกคนเล่นไปดิเออทุกคนเล่นเล่นไปถึงเวลเจ็ดสิบทุกคนจะหมดเงินเท่าไหร่นะครับนะไม่ว่าชุดโกซีซั่นห้าก็มีเหมือนกันนะครับนะเล่นจะถึงเวลเจ็ดสิบหมดเงินเป็นแสนทุกคนบอกเลยนะครับนะไม่มีใครหรอกทุกคนที่ไม่เติมอ่ะเออไม่มีหรอกไม่มีสายฟรีหรอกทุกคนดูดินะครับนะบอกเลยว่ากำเงิน หนึ่งพันสามร้อย บาทไปเติมเองไม่ได้ขนาดนี้เลยนะครับทุกคนครับแฟชั่นรองเท้าก็ตามนี้เลยครับนะชุดเซ็ตของเราก็มีชุดซ้างอะไรต่างๆครับกล่องของเรานะครับนะแล้วก็บัตรเพิ่มอื่นๆครับทุกคนนะเจ็ดสิบแล้วก็สามนั่นเองครับทุกคนทำมาดูแฟชั่นของผู้หญิงกันบ้างครับนะของผู้หญิงเนี่ยสุดเท่สุดแรงของเราเลยนะครับนี่เลยครับนะไม่เป็นหัวนางของนางนางสีดงนางสีดาอะไรต่างๆครับทุกคนดูดินะครับหัวของเราก็ตามนี้เลยนี่ครับนะต่อไปดูแฟชั่นแว่นตากันบ้างครับนะนี่เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นแว่นตาตัวนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นหนวดขาวนะครับนะสาวกของปลาวันหนวดขาวเนี่ยรีบไปใส่กันเลยนะครับนี่เลยนะครับนะชุดเซ็ตของเรานะครับหลายคนเนี่ยเออดูไม่ทันนะครับเสื้อ level up เจ็ดสิบคนใส่เสื้อเซตเซตนี้เข้าไปก็เขาก็คิดว่าอู้ผู้เล่นในตำนานละเลเวลเจ็ดสิบมึงเล่นไปได้ยังไงเลเวลเจ็ดสิบไม่หลับไม่นอนเลยนะครับทุกคนในราคา หนึ่งพันสามร้อย บาทรีบมาปิดกันได้เลยนะครับทุกคนดูดินะครับนะนี่เลยนะครับนะแฟชั่นรองเท้าของเรา นี่ครับแล้วก็ชุดเซตของเรานี่เลยชุดเซตของผู้หญิงนะครับต่อไปมาดูคู่หูตัวละครกันบ้างครับนะคู่หูของเรานี่เลยครับนะมันจะเป็นแพนดงแพนด้านกฟินิกซ์อะไรต่างๆครับทุกคนนะโหลดลงไปยิงหัวกะมึงแตกเออไม่ใช่แล้วครับนะนี่เลยครับท่าทางของเรานี่ครับนะก็ท่าทางมอบดอกไม้มอบหัวใจนั่งบัลลังก์อะไรต่างๆซื้อสองนิ้วซุปเปอร์บุยาบุยานี่ครับนะคนดูครับก็นี่คือกระเป๋าสะพายแล้วก็กล่องดวงใจนะครับนี่เลย Ghost Killer ครับทุกคนครับยานะของเราแอร์บอร์ดสุดเท่ของเรามานี่แอกเซนซอร์นะครับแล้วก็ล่มเอสเซนโฟนสุดแรงครับทุกคนครับเซนโฟนแม็กซ์โปแล้วก็นี่เลยครับทุกคนครับ Heroic Banner ซีซั่นสิบหกอ่ะเออแปลว่าเขามี Heroic ซีซั่นสิบหกครับทุกคนอู้เลื่อนไปโอ้โห กว่าจะหมดภาพพื้นหลังนะครับนะก็ภาพพื้นหลังเนี่ยบางคนเนี่ยนะครับแล้วก็มี เอ เจ ที เค เอ็กซ์ แซด ด้วยนะครับทุกคนครับนะต่อไปมาดู skin ปืนกันบ้างครับ เอ เค Level สองมาแน่นอนครับนี่ครับ เอ็ม โฟร์ ลั่นสองครับ เอ เค Level สอง เอ เค มังกรก็มี หนึ่งพันสามร้อย บาทได้ เอ เค มังกรเออดูดิโคตรแรงทุกคน เอ เค ก็บอกละห้าร้อยบาทแล้วนะทุกคนนะ เอ เค มังกรเนี่ยเอาไปสุ่มดิ สามพัน เพชรอะทุกคนเออแต่ก่อนนั้นมันมา สามพัน เพชรครับนี่เลยครับ เอส วี ดี ของเราครับนะสุดเท่สุดแรงแล้วก็ เอ็กซ์ เอ็ม แปด กระโดดยิงหัวมึงแตกนะครับ BROKEN กิบตีแล้วก็ ยู เอ็ม พี เอ็ม พี ไฟว์ นะครับ วี เอส เอ็ม พี สี่สิบ ครับนั้นเลือกไซส์กันได้เลยครับนะมันจะเป็น skin ซองหิมะอะไรต่างๆครับเยอะแยะมากมายครับลูกซอง Evo สีเขียวสเปซด้วยนะครับทุกคน sniper ของเรานี่เลยนะครับนะในราคา หนึ่งพันสามร้อย บาทด้วยนะชุดก็แน่นครับทุกคน skin ปืนก็มีนะครับทุกคนครับนี่เลยกระทะของเรามีดหัวตัดแล้วก็ไม้เบสบอลอีกสี่แล้วก็คาตานะอีกหนึ่งนะครับนะมาดูระเบิดกันบ้างครับระเบิดสิบเอ็ดนะครับไอวอลสี่รูปแบบแล้วก็อาร์เชอร์ของเราหน้าไม้ เอ็ม เจ็ดสิบเก้า แกตติ้งของเรานะครับในราคา หนึ่งพันสามร้อย บาทกับรหัสสินค้าหนึ่งหนึ่งสามทักมาได้เลยโอเคครับผมก็อยู่กับรหัสสินค้าหนึ่งหนึ่งสี่นะครับในราคาสี่ร้อยบาทถ้วนนั่นเองครับนี่เลยครับหน้าโปรไฟล์ของเรามาด้วยเลเวลหกสิบครับไลท์นี่ครับนั่นนี่เลยครับสิทธิ์ขั้นสูงของเรานะครับไลท์ หนึ่งพันสี่ร้อย นี่ครับไลท์เยอะมากครับทุกคนไปเล่นกันยังไงให้มันไลท์เยอะขนาดนี้ครับนะดูตัวละครของเราครับไม่ว่าจะเป็นเคลลี่อโลกอะไรต่างๆครับโจต้าอะไรนะโจตา โจตามันคนละเพลงกันนะครับนะนี่เลยครับสิทธิ์ขั้นสูงของเราครับไม่ว่าเป็นสายไฮลงไฮไลท์อะไรต่างๆครับนี่เลยครับไม่ว่าจะมีสุดกล้ามทองกล้ามดำต่างๆครับหนวดข้างหนวดขาวอะไรต่างๆเนาะแล้วก็แบบว่านะครับหน้ากากของเรานะครับชุดถอดเสื้อเอซุสุดแรของเรานะครับนี่เลยนะครับนะโอ้โหนะครับไม่ว่าจะเห็นผมเห็นเมื่อกี้นะครับนั่นนี่เลยครับถอดเสื้อนะครับแฟชั่นถอดเสื้อหลายคนอาจจะอยากได้นะครับนะราคาสี่ร้อยบาทรีบมาปิดเลยนะครับทุกคนดูดิเออบอกเลยว่าราคาสี่ร้อยบาทไม่เกินห้าร้อยบาททุกคนแบบว่ามีคนที่ปิดเยอะมากครับทุกคนครับนะบอกเลยนะครับนะถ้ามันคุ้มครับเซตของไซตามะครับทุกคนดูดิเออมาดูอื่นกันบ้างครับคริสตัลยี่สิบสามครับทุกคนแล้วก็มาดูแฟชั่นของผู้หญิงกันบ้างนะครับว่ามีอะไรกันเนาะนะนะมาเลยจัดที่เคลลี่ครับนี่เลยครับสิทธิ์ขั้นสูงของเราไม่ว่าจะเป็นหัวอะไรต่างๆครับหัวแบบ สิทธิ์ขั้นสูงเนาะนะครับแล้วก็หนวดโค้งหนวดขาวอะไรต่างๆมีแน่นอนครับทุกคนแล้วก็นี่ครับแฟชั่นเสื้อของเราเออดูดิ ฉันไม่ได้มีแค่แบบแผนแล้วก็นี่เลยนะครับทุกคนนะครับกางเกงของเรารัดรูปกางเกงฮัดเป่าจริงๆมันตรงกลางเกงลิงราคาบ่เป็นแรงนะครับแล้วก็มาดูคู่หูตัวละครกันบ้างครับนี่เลยครับคู่หูตัวละคร ของเราไม่ว่าจะเป็นนี่เลยนะครับนะนกหนูเพนด้าอะไรต่างๆครับมาดู คอลเลคชันกันบ้างครับนี่เลยนี่ครับนะเป็นไงนะครับคอลเลคชันท่าทางแน่นๆเลยนะครับราคาสี่ร้อยบาทกระเป๋ากระต่ายสุดเท่สุดแรงของเราแล้วก็นี่เลยนะครับนะกล่องศพของขวัญของคาวบอยพาหนะของเราแอร์บอร์ดสุดเท่ของเราก็ชักออกมาชักอะไรครับชักดาบเหรอชักว่าวโอ้ไม่ใช่ขอโทษครับขอโทษครับนะต่อไปมาดูนี่เลยครับทุกคนครับนะเกียรติยศนะครับเขาเรียกว่าพื้นหลังแล้วก็รูปของเรานี่เลยครับเคลลี่อโลกอะไรต่างๆมีแน่นอนครับทุกคนนะแล้วก็แบบว่านี่เลยครับนะแบบมี เอช เอส ถึง ดับเบิลยู นะครับบอกเลยว่าชื่อใครมีแล้วก็เอาไปเปลี่ยนเอานะครับนะเรามาดูแฟชั่นตัวละครนะครับเออไม่ใช่ครับทุกคนครับคอลเลกชันอาวุธกันบ้างครับทุกคนครับนี่เลยนะครับ เอ็ม สอง เอ็ม สิบสี่ ครับ เอ็ม สอง เอ็ม สี่ เอ หนึ่ง ครับทุกคนลั่นสองครับนะแล้วก็ เอ็ม สิบสี่ ครับสกาคิวปิดเลิฟดูดิสี่ร้อยบาทได้สกาคิวปิดเลิฟโคตรเท่โคตรแรงมากับผมแล้วเอาไปสานต่อได้เลยนะครับแล้วก็ เอ เอ็น บวกสองครับทุกคนครับลั่นปัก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 ปังงัดหัวดีเหมือนกันครับแล้วก็ เอ็ม พี ไฟว์ วี เอส เอ็ม พี สี่สิบ ครับทุกคนดู shotgun กันบ้างครับนี่เลยนี่ครับสเปซของเราแล้วก็ sniper แล้วก็ pistol มาลีนี่เลยครับมีดหัวตัดสองไม้เบสบอลแล้วก็คาตานะอีกหนึ่งครับมาดูระเบิดกันบ้างระเบิดห้าครับ ice wall อีกหนึ่งครับซื้อเอานะครับ ice wall นี้นะครับมาเติมเงินรับได้เลยนะครับนะบอกเลยว่าอันนี้ก็เติมเงินเหมือนกันนะครับในราคาสี่ร้อยบาทถ้าใครพร้อมก็มาปิดได้เลยนะครับ